มาตลาด มาตลาด เดิน มีหยังของกินเด้อเนาะ ตลาด เดินดูตลาด ถั่วต้ม ถั่วต้ม มีแตง มีแตง
ไม่รู้เนาะ ก็ลืมแล้วล่ะ
ยังกระปอดกระแปดเนาะเนี่ย มีถั่วด้วยอ่ะ มีถั่วนำด้วยอ่ะ มีหยังกินได้เนี่ย เบิ่งดู โอ้ 10 บาทจ้ะ พริก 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 <laughs> กินแต่พริก พริก พริก กินแต่พริก
เรียบร้อยแล้วแม่ แล้วก็
ยังละกะ แมงบ่เอาดอก เบิ่งก่อน ลูกอีหยัง
ลูกอีหยัง ใจลูกอยู่ก่อน
50 บาท หยังเลยเนี่ย เนื้อหมู เนื้อหมี โอ้ กินหมูเบื่อ เบื่อหมู ค่อยกินหมู ค่อยเบื่อหมูแล้ว ค่อยเบื่อหมู <laughs> เบื่อหมู ยังเนี่ย ค่อยเบื่อหมูแล้ว ค่อยบ่กินอะ เมื่อหมู แตงยัง 10 บาท กระปอดกระแปดกระบวย มีใบกะเพราด้วย เอ้ย ใบกะเพราก็มี ฟักทองก็มี ตัว กินเยอะก็เบียร์ บักพริกเอา10 บาทเอาบักพริก10 บาท ทุเรียนอย่างคนเนี่ย เบิ่งลูกกระปอดกระแปดนะ โอ้ลูกหน่อยๆนะ เดี๋ยว กินทุเรียน เดี๋ยว มันบ่โสภาได้เนี่ย ต้อง เดี๋ยวค่อยมาชื่อเหอะ 105 บาท ใช่ไหม ผักมันไม่ได้อยู่ข้างหลังตัวเนี่ย ผักมันไม่ได้อยู่ข้างหลัง ขายอย่างน้ำเต้าหู้ โอ้ ไปซื้อพริกก่อน โอ้ซื้อผักซื้อผัก ซื้อผักก่อน มีผักกินไม่ได้นะเธอ อันนี้ขายยังไงคะเนี่ย เอาพริก จุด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  คนขายกำลังหยุ่งคนขายกำลังค้นกำลังค้น จานละ10 บาทบ่หัวหอม แม่นบ่เลยเหรอ เอา10 บาท ผักชื่อผักไปกินเฮาอะ ตะไคร้เป็นขายยังไงวะนะ แม่ตะไคร้ขายยังไงคะเนี่ย กำเท่าไหร่เนี่ย
5 บาท
เอากำ ได้แล้วฮะ ได้ของกินแล้ว แม่กำลังตำเท่าไหร่
จานละ3ค่ะ
จานละซาว จุ๊มกระจิ้มกระจิ้มกระจุย ซื้อผักซื้อผัก ข้าวซอยข้าวซอย บ่ถนัดได้ข้าวซอยนะ ขายแพงนะ
โอเค
มันตกอย่างกระปอดกระเป็ดตะปอดตะตด
อ๋อไอเป็น ภูมิพะโล อันนี้90 บาทเนี่ยภูมิพะโล ที่ว่าไอเสกที่ อะไรนะ โดยตุงครับสภาพใช้อย่างนี้ มาราคา ผมละบาทบอกละบาทได้เลยเพราะว่า
ชื่อหยังดีเนาะเดี๋ยวประมาณ
ใช่
เขือ งามเนาะเขือก็ได้
สภาพใช้แต่มันเป็นพิมพ์นิยมครับ ที่มา ใช้แต่
จะอยากกินมะเขือคือกันได้เนาะ
เพราะแฟนผมมาทำก็
เห็นแวบๆอยู่ทางไหนวะ
แล้วนี่ไตองค์กลมลูกสอง
เห็นเราไปเรามา
เล็กก็เป็นองค์ใหญ่ โอ้ย
กงเจ้าใหญ่
สวยครับ เพราะว่า
ขายยังไงคะเนี่ยมะเขือเนี่ย จ้ะ
ใช่ เล็กกับองค์ใหญ่แล้วราคาต่างกันนิดนึง เลยวัดดวงไง
เขือมะเขือ
ที่แรกนึกว่าเป็นองค์ใหญ่คิดว่าถ้าเป็นย้อนยุคก็โอเคเนาะตัวเดียวเองโอ้มาเจอองค์เล็กเข้า เลยสบายใจครับเพราะว่า
เอามะเขือให้เฮาเนี่ยมะเขือเทศ
รวย เอาไม่ เด็กแพ้เลยตัวแพ้เลย
ของไปใส่มอเตอร์ไซค์กันนะครับ นี่อย่างคนละเนี่ย หอยหอย หอยดิบดิบหอยดิบดิบ ซื้อผักไปแล้ว60 บาท ซุปเปอร์มาร์เก็ตก็มี เบิ่งขนม ค่อยไปเบิ่ง ผักซื้อผักซื้อขนมปังมาแล้วนี่ ได้แต่ผักแล้ว ได้แต่ผักกินนะฮะ เบิ่งขนมปังดู น้ำเต้าหู้ขนมปัง ขนมปังขนมปังขนมปัง เอาชั้นนี้ก่อน เอาชั้นนี้ก่อนเด้อ